ดีชาว ยูทูบ บ่าวจัดหั้ย ณ สงขลานะครับ นี่คันนี้เป็นรถยกล้อนะครับ ถ้าไม่มีคันนี้คงจะไม่มีคำว่าบ่าวจัดหั้ยนะผมผมผมจัดมาให้เป็นพันคลิปแล้วให้ทุกคนดู ถึงอาจจะเป็นรถที่ไม่สวยแต่มันก็เป็นรถที่ไม่เหมือนใครผมว่านะ ไม่ได้คิดสีนี้แต่บังเอิญไปบอกเพื่อนนะถึงเพื่อนให้ทำสีนี้เอาทุกคนเลยเลย สีเขียวถูกลูกสาวไปรีสอร์ทเซก้นกับหลอดนะโบ ลูกสู้บนซ้ำลอยว่าวเอฟบิดเกียร์สามอย่างลอยได้เกียร์เซผมแกดึงมันก็ขึ้นนะ นี่ทุกคนแรกนี่นี่เล็กตานี่ผมเปลี่ยนทั้งแม็กกา สิบสองอัน มีอย่างน้องเอาเจเบอร์สองมาคอบางที่เวลายกล้อมัน ถึงไฟได้นี่ผมเล่นอยู่ประมาณมากันแหละ ถึงกันนี่บางบางคนทั้งแม็กกาสิบห้า คือคันนี้ผมจะเก็บไว้คือไม่มีวันลืมเลยจนนวดแกะดาวเลยเนี่ย อันทุกคนนั่นในช่อง YouTube ผมมันติดตามมันบ้างนะถึงกันเดี๋ยวผมจะทำคลิปเพลงให้ทุกคนฟัง ทุกคนดู เนี่ยเวลาบิดมันจะประมาณนี้เลยนี่นี่คือโซ่จากสามมันมันจะบิดจมได้นะแต่เหมือนบอลจากสามบิด สองกิโลกับนกค่าทีแต่คันนี้ก็ลูกสู้หรอกสามารถบิดระยะทางไกลได้ ขึ้นเลยอกจมเลย อ๋อสวยไม่สวยสวยไม่สวยผมไม่รู้นะแต่ว่ายกโหลสวยเนี่ยคันคันนี้นะ แต่ทุกวันนี้ที่ผมไม่ได้ยกโหลกันนั่นแหละ ไม่ได้ยกโหลแต่นายมายกโหลข้อห้าแกนนำพฤติกรรมชักชวนของสงขลา มายกโหลที่ยกโหลมายกโหลถึงบ้านถึงขึ้นศาลโอ้ผมไม่เคยได้ยกโหลลงคลิปเลยหลังจากวันนั้นเสียใจมาก นอนลงอยู่เอานักเลยในคืนคืนนั้นนะ เสียเบี้ยไปก็หลายบาท วันที่ผมไม่เอาคันนี้กลับในโรงพักนะโหลเลยมันนายโทษหมด โทษสองคันไปหมาอีกคันมันก็ให้โทษ โอ้ยหมดหลายบาทด้วยเล้งถึงเสียใจมาก ทุกคนนะเดี๋ยวพาลง YouTube ทุกคนฝากติดตามด้วยแล้วฟังคลิปนี้แล้วจะเข้าใจว่าเพราะอะไรถึงผมไม่ลงคลิปยกล้อใน YouTube โอเคนะทุกคนนะ อยากอยากเล่นแรกถ่ายโชว์เหมือนเดิม บางคนนี่ดังดังนัดเนี่ยอันนี้ดังเสียงแบบนู บางคนเนี่ยดังแขกแขก อันนี้ดังแบกแบกไม่แตก คันนี้หยอกหล่อยาวสุดกับประมาณหนึ่งกิโลผมก็หยอกมาแล้วเนี่ยไกล กะเสียร้อยเมตรผมหยอกเล่นๆเนาะ ในสนามมันนะ โอเคทุกคนบ๊ายบายท้าย คลิปมาฝากชาว YouTube ไม่อ้อนลงคลิปใน YouTube นานแล้ว บ๊ายบาย